สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสู่คูสู่คุณพบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันมื้อนี้ในวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มื้อนี้สาวบ้านนามาตามติดโค้งสุดท้ายของหลวงพี่มีเซ้นส์จ้า มาตามว่าเพิ่นฝันหยังบ่เนาะค่ะแล้วก็มาขอพรองค์ปู่ท้าวเวสค่ะ มาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กริ๊งๆเป็นกำลังใจนำเด้อจ้า ผู้ใดอยากร่วมบุญเนาะค่ะสร้างกำแพงก็ยังบ่แล้วเด้อค่ะทั้งหลวงพี่เพิ่นก็ยังสร้างไปเรื่อยๆเรื่อยๆจ้ะ ก็สามารถเนาะค่ะโอนเข้าบัญชีทางวัดโดยตรงสามารถปักบัญชีอ่าหมายเลขบัญชีทางวัดไว้ให้ในคลิปนี้เด้อจ้ะผู้ใดอยากร่วมบุญสามารถร่วมได้ค่ะบาทสองบาทสะสมบุญได้เบิดจ้ะ การร่วมสร้างกำแพงเนาะค่ะเป็นบุญใหญ่เด้อพี่น้องฐานมั่นคงจ้ะ ผู้ใดร่วมแล้วก็อนุโมทนาบุญนำเด้อจ้ะสุขุสุคนอ้าวพี่น้องบ่เว้าหลายใหญ่ไปไปฟังตัวเลขโค้งสุดท้ายทั้งหลวงพี่มีเซ้นส์ว่าเพิ่นสิว่าจังไดฝันหยังอีกบ่ค่ะไปฟังพร้อมๆกันเลยจ้า นมัสการเจ้าค่ะ
จ้า เจริญพร
ฝันหยังอีกบ่เจ้าค่ะ
ก็ฝันเทื่อเดียวนั่นล่ะจ้ะ
อื
ฝันเทื่อเดียวแล้วก็บ่ได้ฝันอีกเลย
ม อืม
ส่วนมากก็สิฝันต่องวด <laughs> แม่น
จ้าส่วนมากฝันต่องวด
ส่วนมากมาช่วงปีนี้ฝันต่องวดจ้ะ
อืม จ้าเอาต้นปีก็ให้ได้แม่นเด้องวดนี้เนาะฝันคักฝันแน่โพดเนาะ
จ้า จ้า แม่น แม่น ฝัน ฝันสองงวดติดแล้ว เกี่ยวกับตัวเลข
จ้า
จ้ะ งวดก่อนนั้นก็แปดเก้าสี่
จ้าบ่ตัดเลน
<laughs> แม่น เลขเลข
ดวง
เลขมันอันนี้นำ เลขมันเป็นเลขมงคลนำ
จ้า
แปดเก้ามันเลขมงคล หาซื้อก็บ่ได้
อืม
ลอตเตอรงตอรี่ก็บ่มี
งวดนี้ก็ความฝันคือทะเบียนรถ
จ้ะ แม่น ความฝันเกี่ยวกับทะเบียนรถ
จ้า
อ่า เด็กน้อยเกิดอุบัติเหตุ
ค่ะ
จ้ะ
นี่เด้อทะเบียนรถเดี๋ยวให้ครูบาอาจารย์เขียนให้
อันนี้ทะเบียนรถ ทะเบียนรถ หนึ่งหกสี่ห้าจำบ่ได้
หนึ่ง หนึ่งหก
สี่ห้าหรือห้าสี่นี่ล่ะ นี่แหละ ตัวนี้ล่ะ
จ้ะตัวนี้ล่ะให้ตัดเลนนำ
จ้ะ แม่นจ้ะ
ถ้าตัดเลนนำก็มักตัวใดก็จัด
แม่น
หันหัวขึ้นนำ
จ้ะ อาตมาก็มักตัวนี้ล่ะ <laughs> เพราะว่าตัวนี้มันออกไปงวดก่อนแล้วเนาะ
มักข้างหน้า จ้ะ ค่ะ
อันนี้เลขที่อาตมาให้ต่องวด
จ้ะอันนี้ที่ให้ต่องวดเลขความชอบส่วนตัวเด้อจ้า
จ้ะอันนี้คือเลขต่องวด มันมาตรงกับเลข ฝันพอดี
จ้า อืมตรงกับเลขฝันพอดี
จ้ะ จ้ะ
คือหนึ่งหกเนาะเจ้าค่ะ
แม่น
มักแฮงที่สุดนี่ชุดใดเจ้าค่ะ
อาตมามักตัวนี้
อืมต้องกลับหัวนำบ่เจ้าค่ะ
<chuckles> แม่น กลับหัวนำ
กลับหัวจากหกเป็นเก้าเด้อเพราะว่าเลขทั้งครูบาอาจารย์จะเป็นจั่งซี้เนาะ
จ้ะ จ้ะ แม่นมามามาตลอดจ้ะ
ทุกงวดหลายงวดแล้ว
แม่น มาตลอด เป็นแบบซี้ตลอด
หลายงวดแล้วเด้อจ้ะ
จ้ะ
เนี่ย มักชุดใดก็จัดแต่ว่าเจ็ดเก้าหกนี่คือสิซื้อบ่ได้เจ้าค่ะ คิดว่านะจ้ะแต่ว่าก็อันละเบิ่งทะเบียนรถมักทะเบียนรถก็มักก็ซื้อเนาะเพราะว่าก็ฝันคักฝันแน่โพดเนาะเจ้าค่ะ
จ้ะ แม่น ฝันแล้วก็ ฝันเกือบ เกือบ สิว่าเป็นจริงก็ มันก็บ่ทำนองว่าเป็นจริงเนาะ แต่มันก็เกือบคล้ายคล้ายความจริง
จ้ะ จ้ะก็มีเด็กน้อยเกิดอุบัติเหตุอีหลี
จ้ะ แม่นก็สองศพ
อืม
ตายคาที่สองศพคือจั่งในความฝันนั่นล่ะ
อืม
จ้ะ แม่น
ก็ฝันเป็นจริงนั่นล่ะเอ้าซะเนาะ
จ้ะ ก็ในความฝันก็ฝันก่อนเนาะ แล้วกว่า
จ้ะ
กว่าจิมาเห็นศพก็เป็นอาทิตย์
อื
จ้ะเป็นอาทิตย์
ม
ก็ตั้งแต่วันที่หกที่อาตมาฝัน
จ้ะ
ก็เพิ่งมาเห็นศพหว่างวันที่สิบสาม
จ้ะ
จ้ะตอนเช้า
อืมฝันเป็นจริงเด้อเนาะ
จ้ะ <chuckles>
อ่าให้ขอให้ทะเบียนรถมาเนาะเจ้าค่ะ
จ้ะ แม่น
นี่ล่ะหนึ่งหกสี่ห้า
เพราะว่าทะเบียนรถอะสิเห็นชัด ชัดเลยแหละ ในความฝันเห็นชัดเลย
อืม จ้ะ
จ้ะ
ทะเบียนรถเห็นชัดเด้อให้
แม่น
ตัดหน้าตัดหลังเล่นเอา
จ้ะ ให้ตัดเลนเอา เพราะว่า
อืม
ในทะเบียนรถมันสิมีสี่ตัวนี้พอดีจ้ะ
อืมค่ะ
ที่เห็น ที่เห็นสี่ตัวนี้ล่ะจ้ะ
จ้ะมักที่สุดคือตัวทั้งหน้า
แม่น
แต่ก็อย่าลืม
แต่แต่ก็มักอยู่ แต่เพียงแค่ว่ามันออกไปแล้วก็เลยบ่ค่อย
อ๋อ
บ่ค่อยอันนี้ปานใดจ้ะ
จ้ะ
แต่พูดถึงว่ามักก็มักอยู่ ก็จับใส่เอาในนี้ก็ได้
จับเอาในนี่ล่ะ
จ้ะแม่น
แต่ว่าเลขสี่ห้าห้าสี่นี่
มันออกไปแล้ว
บ่ค่อยออกออกยากอยู่เดะเนาะ
จ้ะแม่นจ้ะ
โดนโดนจะออกเที่ยหนึ่งแต่มันออกไปแล้วคือว่านั่นล่ะ
<chuckles> แม่นก็เลย
อืมแต่ว่าเลขความชอบก็ตัวนี้ล่ะ
จ้ะ
เจ็ดเก้าหกกับหนึ่งหกกับสองหก
จ้ะแม่น
อืมจ้ะ
พอดีเลขฝันกับเลขที่ให้ต่องวดมันตรงกัน
เจ้าค่ะ นี่ล่ะให้จอบซ้อมเบิ่งเนาะสำหรับผู้มักตัวเลขก็มาถามโค้งสุดท้ายมาหลายอยู่ว่าทางครูบาอาจารย์ฝันหยังบ่
<chuckles> จ้ะ อืม จ้ะ
ก็เลยมาตามให้ถึงได้โอกาสมาถวายเพลนำเนาะก็ได้เห็น
อืม <chuckles> พอดีช่วงนี้ ช่วงนี้ก็ยากเฮ็ดกำแพงแม่น
นำกำแพง เอาอันก็ เอฟ ซี แฟนช่องหลายคนก็ว่าอยู่โอนเข้าบัญชีซอยเด้อร้อยสองร้อยเพิ่นก็เฮ็ดซอยมาเรื่อยๆเนาะค่ะก็ตามกำลังเนาะ
เออเฮ็ดกำแพง จ้ะ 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 แม่น ตามกำลังศรัทธาล่ะตามกำลังที่เราช่วยได้
อืมก็ การเฮ็ดกำแพงก็ไปเรื่อยๆแม่นเจ้าค่ะก็ให้ศีลให้พรผู้เพิ่นร่วมบุญนำแน่พี่น้องแฟนช่อง
จ้ะ <chuckles> จ้ะ
เอฟ ซี
จ้ะ ๆ ก็ อ่า อาตมาก็ขออนุโมทนาบุญเนาะกับญาติโยมที่ อ่า ร่วม อ่า สร้างกำแพงกับอาตมาที่โอนเข้าบัญชีอาตมามา อ่า อาตมาก็บ่รู้ว่าเป็นผู้ใดแหน่ เพราะว่าก็เข้ามาเรื่อยเรื่อยอยู่
จ้า ค่ะ
จ้ะ ก็ขออนุโมทนาส่วนบุญส่วนกุศลที่ญาติโยมได้ช่วยสร้างกำแพงกับอาตมา ก็ขอให้ญาติโยมทุกคนเลย จงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง นึกคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมดังนึกคิดปรารถนา อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยตลอดปีหกเจ็ดและก็ตลอดไปด้วยเทอญ
สาธุเจ้าค่ะ
จ้ะ
อืม
ยะถาวะลิวะหาปุราปาลิปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปะชิตังตุมหังขิปปะเมวะสมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามะนิโช ติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนะสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ